แมงลักนะคะ เก็บยอดฟักทองเรียบร้อยนะคะ พร้อมใบแมงลัก เตรียมแกงแล้วค่ะ จะเอาไว้ให้แก่ก่อนแล้วค่อยทำสังขยาฟักทองหรือทำของหวานก็แล้วแต่ในอนาคตยอด3ดอกนะคะ จะเอาเฉพาะดอกฟักทองวันนี้ไม่เอายอด วันนี้แกงหน่อไม้นัวแล้ว วันนี้มาดูฟักทองริมรั้วค่ะ มาดูยอดฟักทองริมรังกำลังงามนะคะ แต่จะยังไม่เก็บค่ะ แมงลักนะคะ เก็บยอดฟักทองเรียบร้อยนะคะ พร้อมใบแมงลัก เตรียมแกงแล้วค่ะ หอยยอดฟักทองใส่ผัก วันนี้มาดูฟักทองริมรั้วค่ะ มาดูยอดฟักทองริมได้ยอดฟักทองแล้ว ดอกฟักทองก็จะมาเอาดิบใบแมงลักนะคะ ยอดแมงลัก ขอแล้วนะแม่จำลองดูก่อนนะคะ ปลูกไว้แค่เครือเดียวนะคะ ก็ออกดอกออกยอดงาดูก่อนนะคะ ปลูกไว้แค่เครือเดียวนะคะ ก็ออกดอกออกยอดงาอีกมีอีกไหมตรงนี้ด้วยตรงไหนอีกหอยยอดฟักทองใส่ผัก ยังขาดผักนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้แกงเยอะ พอดีได้หน่อไม้มา จะเอาไว้ให้แก่ก่อนแล้วค่อยทำสังขยาฟักทองหรือทำของหวานก็แล้วแต่ในอนาคตนะคะ มีไหมทางไหนอีกเดี๋ยวดูก่อน โอ้ ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวตรงนี้ก็3อีก มีอีกไหมตรงนี้ด้วยตรงไหนอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะแมงลัก อร่อยนัวแล้วค่ะ พร้อมตัก ตักเรียบร้อย กำลังงามนะคะ แต่จะยังไม่เก็บค่ะ รู้ว่าจะใส่แกงหน่อไม้ ได้แล้ว ดอกที่สอง ยังขาด ผัก นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้แกงเยอะ พอดีได้หน่อไม้มา ตอง เจ็ดดอก แมงลัก อร่อยนัวแล้วค่ะ พร้อมตัก ตักเรียบร้อย นะคะ มีไหมทางไหนอีก เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวตรงนี้ก็สาม ดูก่อนนะคะ ปลูกไว้แค่เครือเดียวนะคะ ก็ ออกดอกออกยอดงาม เสร็จแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะใส่ผักอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะ อันนี้แกงอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ร้อน <laughs> มาดู เห็นไหม จับผลด้วยค่ะ ผลก็ ดูก่อนนะคะ ปลูกไว้แค่เครือเดียวนะคะ ก็ ออกดอกออกยอดงาม ยังขาด ผัก นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้แกงเยอะ พอดีได้หน่อไม้มา วันนี้ แกงหน่อไม้ กำลังงามนะคะ แต่จะยังไม่เก็บค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดูก่อนนะคะ ปลูกไว้แค่เครือเดียวนะคะ ก็ ออกดอกออกยอดงาม อันนี้แกงอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ร้อน <laughs> กำลังงามนะคะ แต่จะยังไม่เก็บค่ะ เก็บยอด เก็บดอก ค่ะ อันนี้แกงอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ร้อน <laughs> ตอง เจ็ดดอก กำลังงามนะคะ แต่จะยังไม่เก็บค่ะ ยอดสามดอกนะคะ จะเอาเฉพาะดอกฟักทอง วันนี้ไม่เอายอด วันนี้ แกงหน่อไม้ วันนี้มาดูฟักทองริมรั้วค่ะ มาดูยอดฟักทองริม วันนี้มาดูฟักทองริมรั้วค่ะ มาดูยอดฟักทองริมรั้วจะใส่แกงหน่อไม้ ได้แล้ว ดอกที่สองค่ะ แกงสุกแล้ว ดับไฟเรียบร้อยนะคะ ชิมดูซิ ใส่เห็ดเผาะด้วยนะคะ มาดู เห็นไหม จับขนด้วยค่ะ ขนกำลังงามนะคะ แต่จะยังไม่เก็บค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่ผักอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมคลิปนะ มีอีกไหม ตรงนี้ด้วย เป็นไงอีก วันนี้มาดูฟักทองริมรั้วค่ะ มาดูยอดฟักทองริมรั้วจะใส่แกงหน่อไม้ ได้แล้ว ดอกที่สอง มดนะคะ มีไหมทางไหนอีก เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวตรงนี้ก็สาม อันนี้แกงอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ร้อน <laughs> เด็ดดอก ยังขาดผักนิดๆ หน่อยๆ นะคะ ไม่ได้แกงเยอะ พอดีได้หน่อไม้มา แมงลัก อร่อยนัวแล้วค่ะ พร้อมตัก ตักเรียบร้อย เด็ดยอด เด็ดดอก ได้ยอดฟักทองแล้ว ดอกฟักทองก็จะมาเอาเด็ดใบแมงลักนะคะ ยอดแมงลัก ขอแล้วนะแม่จำลอง เด็ดดอก แมงลักนะคะ เก็บยอดฟักทองเรียบร้อยนะคะ พร้อมใบแมงลัก เตรียมแกงแล้วแมงลักนะคะ เก็บยอดฟักทองเรียบร้อยนะคะ พร้อมใบแมงลัก เตรียมแกงแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยอดฟักทองแล้ว ดอกฟักทองก็จะมาเอาเด็ดใบแมงลักนะคะ ยอดแมงลัก ขอแล้วนะแม่จำลอง วันนี้มาดูฟักทองริมรั้วค่ะ มาดูยอดฟักทองริม ดูก่อนนะคะ ปลูกไว้แค่เครือเดียวนะคะ ก็ออกดอกออกยอดงามยอดสามดอกนะคะ จะเอาเฉพาะดอกฟักทองวันนี้ไม่เอายอด ดูก่อนนะคะ ปลูกไว้แค่เครือเดียวนะคะ ก็ออกดอกออกยอดงาม นัวแล้ว